สบายดีสบายดีทุกๆคนบรรดามือ keyboard ทั้งหลายเนาะบ่ว่าสิเป็นมือเก่ามือใหม่อ่ามื้อนี้บุญเอ่อข้าพเจ้าบุญจบนักดนตรีอ่าที่จริงใจอ่าก็มีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปเรียนคลิปเอ่อคลิปเรียนคลิปสอนเนาะอ่าเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่บรรดามือ keyboard บ่ว่าสิเป็นอ่าอยู่ไกลอยู่ไกลรุ่นเก่ารุ่นใหม่อ่าเนาะสิมีเทคนิคในการเล่น keyboard บ่ว่าสิเป็นอ่าบ่ให้เจอทางเอ่อทางอันทางตันในการเล่น keyboard เนาะแล้วก็ประการต่อมาก็คืออ่าเทคนิคในการเล่นให้นิ่มนวลเนาะบางคนก็เล่นมาดนแล้วเนาะว่าซั่นแต่เป็นหยังโอ้ยมันคือบ่นิ่มบ่นวลคือว่าคือบางคนเล่นเนาะว่าซั่นเอ่อจักเฮ็ดจังไดบ่มีเทคนิคในการอ่าเฮ็ดว่าซั่นมื้อนี้ก็สิมาสอนเล็กๆน้อยๆแต่ก่อนสิมารับชมและรับฟังในการสอนก็ก็ฝากอ่าให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ทางอ่าช่อง YouTube ของข้าพเจ้าเองเนาะบุญจบน้อยนักดนตรีที่จริงใจสินะฝากฝากให้ทุกๆคนติดตามในเด้ออ่าก็กดไลค์กดแชร์ติดตามหลายๆคนก็ยิ่งดีเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดเฮ็ดการเรียนการสอนต่อไปเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่เมื่อสุขุสุคนที่กำลังใส่ keyboard มานี่ก็สิมาแนะนำในการสอย keyboard แล้วก็การลิ้นให้นิ่มนวลเนาะว่าลิ้นจังไดเฮ็ดจังไดอ่าเฮาสิมีเพลงหนึ่งมาตัวอย่างตัวอย่างว่าเอาเพลงอันนั้นซะอนุญาตบาดคำเด้ออ่าเจ้าของเพลงอ่าเอาเพลงมนต์หักสาวงึมให้เนาะเพลงบ้านเฮาอ่าที่ทุกคนฮู้จักแล้วก็โด่งดังในบ้านเฮาอ่าอ่าสมมุติเฮาสิซอยเนาะสิซอยอันน่ะมนต์หักสาวงึมมันก็สิมีโอ้สาวสาวงามสาวบ้านแคมงึมจังซี่ว่าแต่ว่าเฮาเล่นอยู่ D minor เนาะอ่าโอ้สาวสาวงามสาวบ้านแคมงึมว่าสิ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 เฮ็ดจังไดเนาะตอนแคมงึมอ่าคือที่ได้ฟังของเขาเจ้ามานี่ก็มัน แน่หรือว่า จังซี่สาวบ้านแคมงืม แน่บางคนก็บ่บ่อยากให้บ่อยากใส่ลีลาหยังท่าทางหยังก็เดีย จังซี่ บางคนพัดอยากได้ให้มันนิ่มนวลจังซี่ แน่ แน่ก็เทคนิคในการเฮ็ดนิ่มนวลบ่ยากเนาะมันต้องอ่าผสมกับลูกอื่น เทคนิคในการเฮ็ดนิ่มนวลก็คืออ่า ก่อนสิสมมุติว่า ลูกเล่สิไปฮอดลูกโดเนี่ยมันก็สิมีอยู่ลูกอ่าลูกซับของโดโตนึงเนาะเฮาก็ก่อนมันสิฮอดเฮาก็ต้องเล่นให้มันหลายขึ้นก่อนเก่าหั่นนะมันจึงสิ เสียงมันจึงสิออกขึ้นมาดีเนาะ เด้ ได้คันว่า มันก็ต่างเนาะแต่แต่แรแต่แรกับแต่แรสิ เด้ มันก็เป็นการมวน หรือว่าเจ้าสิ อานะลิ้นตั้งแต่ลูกลูกอ่าลูกโดไปหาลูกเล่เนาะมันก็สิสิมีตัวคันคือเก่า ตัวอย่างว่าโดเลโดเลจังซี่ โดโดโดเลโดเลจังซี่ มันก็คือว่าบ่คักเราก็ต้องอ่าเอาตัวนี้มาซอยเนาะลูกโดซับนี่ เด้แต่แต่เรแต่เรแต่เรเขาเอิ้นว่าลูกแบบนิ่มนวลมันต้องมีตัวซอยมัน อ่า มานี้ ฮอดใส่แล้วเมื่อกี้ก็สาวบ้านแคมงืม แล้วแต่ผู้มักเนาะอ่าอันนี้ต้อง อ่า ได้ฝึกเอาไว้ต้องได้ฝึกเอาไว้เพื่อว่า คิดออกตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นหานะมันจึงสบายเนาะ อ้ายฮักปากใจบ่ลืม บางคนกับอ่าบ่ลืมนี่ใส่คอร์ดอันนั้นเนาะคอร์ดลาซับเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าก็ บางครั้งก็ใส่ลาซับบางครั้งก็ใส่คอร์ด คอร์ดอ่า เลไมเนอร์หรือว่าดีไมเนอร์เนาะ สำคัญที่สุดก็คันลิ้นคนเดียวอยากลิ้นแนวใดก็ลิ้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันลิ้น เขาเป็นวงก็อยากให้ไปตามปกติของเขาหั่นละมันจึงเข้ากันเนาะมันจึงบ่ยากในการซ้อมเข้าหากัน ลิ้นคนเดียวอยากลิ้นแนวใดก็แล้วแต่อารมณ์เนาะอ่าอันนี้สมมุติว่า อ้ายฮักปักใจบ่ลืมจังสิ ว่าสิซอยจังไดบ่ลืม บ่ลืมสาวแก้วอุดมจังสิบางเทื่อตอนบ่ลืมมันเฮาเฮาเฮาซอยมันมันมันทีโพดแล้วเฮาก็บ่บ่ต้องซอยก็ได้เนาะหรือว่าอยากซอยก็บ่เป็นหยัง อ้ายฮักปากใจบ่ลืม แน่ อ้ายฮักปากใจบ่ลืม หรือว่า จังซี่ก็ได้เนาะ อ่าบัดนี้ มันอันอันนั้นมีมีสองแบบในการสอยเนาะอ่า เน่กับแบบนิ่มนวลก็คือเก่า เน่ เน่ก็ได้คือกัน บ่ลืมสาวแก้วอุดมสาวแก้วอุดมแล้วแต่สิมักจังไดเนาะตัวตัวว่าบางคนก็ว่าสาวแก้วอุดม จังซี่นะ อ่าก็คือว่ามันมันเซยโพดเนาะมันคือว่าบ่คักเฮาก็ต้องใส่ลีลาท่าทางในการเฮ็ดอีก เน่มันต้องมีแบบนิ่มนวล หรือว่า เบิ่งเด้อ เฮาก็ต้องคิดว่ามันเฮาสิเฮ็ดแนวใดแน่ได้ตัวอย่างว่า นี่ก็แล้วแต่คิดออกตัวใดถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะพี่น้อง จังซี่ก็ได้แน่ เน่ เน่แล้วแต่ผู้สิใช้อันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะในการมานำใส่ประยุกต์ในการใส่บ่ว่าเพลงอิหยังก็แล้วแต่เฮาต้องสำคัญที่สุดต้องซ้อมเนาะพี่น้องเนาะอ่าซ้อมหมดทุกๆเพลงที่เฮาสิไปเล่น ก่อนมันสิเล่นม่วนนี่เฮาต้องได้ซ้อมหมดทุกเพลงคันว่าเฮาบ่ซ้อม อ่าบัดเวลาเล่นมันคิดบ่ทันมันคิดบ่ออกบางเทื่อในสมองเฮา คันเฮาบ่ได้ซ้อมนี่มันก็สิคิดบ่ออกมันมีแต่ทางเดียวโอ้มันตันเว้ยเจออันนี้มันสิซอยไหนซอยแบบเก่าตลอดมันก็บ่คือเด้อพี่น้อง เพราะว่า อ่าลงคอร์ดเดียวนี่บ่ลืมสาวแก้วอุดมมันก็มีประมาณ หลายๆแบบในการการลิ้นนะพี่น้อง หลายๆแบบบางคนก็ ก็คิดออกแบบนี้เขาก็ลิ้นแบบนี้แต่ว่าคัน ก็เฮ็ดแบบนี้เลยว่า โอ้ย นี่ ลิ้น ใส่ลีลาท่าทางอิหยังก็แล้วแต่แล้วแต่อ่าตัวเองสิคิดออก สิคิดออกออกแนวใดก็เล่นแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาวันนี้คลิปนี้ก็ คือสิอ่าบ่มีหยังหลายเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้ออ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าเดี๋ยวก็สิมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นประโยชน์ให้ทุกทุกคนหรือว่าผู้ใดอยากได้คลิปแนวใดก็เสนอมาเด้ออ่าสิไปเฮ็ดไปอันนั้น สิไปสอนอ่าสิไปแนะนำเนาะคันว่าสอนนี่ข้าพเจ้าก็บ่แม่นคนเก่งพอปานใดแต่ก็พอฮู้จักอยู่เล็กๆน้อยๆอ่าตามภาษา ในการลิ้นของบ้านเฮาก็พอได้นะบ่ว่าสิเป็นอยากได้คลิปอีหยังคลิปสอนสเกลบ่อ่าสอนลิ้นหมอลำบ่สอนอ่าไล่กีตาร์บ่จังซี่เอ่อแนะนำได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิมาเฮ็ดเนาะ มื้อนี้ก็ลูกสาวก็เพิ่นอยากนอนละเอ่อเพิ่น มีโอกาสได้มาถ่ายให้มื้อนี้ ก็อาจ อาจสิบ่เห็นมือบ่เห็นอีหยังก็แล้วแต่เอาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อฟังแล้วก็เฮ็ดตามเนาะอ่าตามค่อยเฮ็ดนั่นแหละค่อยๆเฮ็ดเอาต้องฝึกหมดทุกคนบ่ว่าผู้ใดว่าเจ้าของเก่งก็อย่าแต่ว่าคันบ่ได้ฝึกบ่ได้ซ้อมมันก็บ่เก่งเนาะพี่น้องเนาะสำคัญที่สุดเอ้าก็สิได้อำลาพาจากพี่ๆน้องๆหมดสุขสุขคนบรรดามือ keyboard ทั้งหลายเอ้าเท่านี้ก่อนสบายดี